ก็ออฟฟิศเราอยู่ที่ โรงแรม The Bazaar ตรงรัชดาเลยอยู่ชั้นที่ 15 เนาะสาเหตุที่ ใช้คำว่าพี่แล้วกันนะไม่อยากแก่
ค่ะ <laughs>
พี่เปิดที่นี่เพราะว่ามันไม่ไกลนะใครเดินทางก็สะดวกคือรถไฟใต้ดินก็ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นและมันเป็นอะไรที่เราจำเป็นต้องทำให้เขาเชื่อมั่น อยู่ๆจะเปิดบริษัทบอกบริษัทจะอยู่ยาวจะไปเปิดตึกแถวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่มั้งแต่ว่าเรามีความตั้งใจว่าถ้าธุรกิจจะยาวภาพลักษณ์ต้องได้ ภาพลักษณ์มาก่อนเลย ความเชื่อมั่นของคนที่จะก้าวเข้าสู่ TG Life เขาต้องเห็นก่อนว่าไอ้นี่เอาจริง ไม่ใช่แบบไม่ลงทุนอะไรเลยอะไรมันก็ไม่ใช่เนาะคราวนี้วันนี้เราก็จะมีบอร์ดบริหารนะครับ ประธานที่ปรึกษาก็คือดร.มานพซึ่งเป็นเจ้าของสินค้า ซึ่งเป็นสินค้าที่ส่งออกมาแล้ว33ประเทศทั่วโลกอันนี้คือความที่พี่มั่นใจว่า กล้าเปิด เพราะถ้าไม่มีสินค้าดีๆก็ยากนะครับแล้วก็มีพี่ปุณนะครับรองปุณภพเนี่ยก็ พี่นี้เขาก็รู้จักแหละ
ค่ะ
นะครับเป็นประธานที่ปรึกษาทำให้พี่รู้จักกับคุณหมอ นะครับงั้นพี่มากันอยู่2คู่นะครับก็คืออาจารย์กองคำ นะครับก็เลยให้เป็นประธานไปเลยพี่ก็เป็นประธานบริหาร นะครับแล้วก็ดูแลภาพรวมทั้งหมดนะครับของ TG Life นะครับ แล้วก็นะครับภรรยาแต่ละท่านก็ดูแลคนละหน้าที่ไปนะครับพี่น้ำเพชรก็ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการพี่นุชก็ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินนั่นเองนะ คราวนี้เรื่องความบุกความ คล้ายๆกับนี้เนี่ยพี่น้ำเพชรเนี่ยคล้ายกันเดี๋ยววันหลังเจอจะรู้เลยว่าแนวเดียวกัน แนวลุยแนวสู้แนว ถึงไหนถึงกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหลากหลายแบบพี่เป็นแบบนี้เขาเป็นแบบนั้นมันก็มา เชื่อมกันได้นะครับ แล้วก็แน่นอนพูดถึงคุณหมอทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับพวกเราก็ผ่านตรงนี้ไปได้เลยเนาะเรื่องสินค้าได้รับรางวัลนะครับการันตีมากมายอยู่แล้วมันไม่ต้องกังวลตรงจุดนี้ใครมาก็มีความรู้สึกว่าสบายใจ นะครับไม่ต้องมานั่งรู้ว่าอุ๊ยเพิ่งเปิดมาแล้วสินค้าจะ work ไหมไม่สินค้ามันขายมา20กว่าปีแล้วสินค้ามันตอบโจทย์ไปแล้วนะครับ สินค้าตัวหลักๆก็จะมี3ตัวนี้ตัวหลัก ตัวนี้ตัวรองแต่คำว่าตัวรองก็เป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ SLM VMIL และ Original คือน้ำมันรำข้าวนะครับ แล้วก็ SLM เนี่ยถ้าน้องแบงค์กินนะ บางคนน่ะอย่างพี่เนี่ย3วันตดไม่เหม็น
อืม
อึก็ไม่เหม็นถามว่าคนบนโลกใบนี้ตดเหม็นหมด
เริ่มขับถ่าย
ถ้าเขากินไปแล้วเขาตดไม่เหม็นเนี่ยมันก็เฮ้ยมันก็อึ้งถูกไหมมันก็เป็นตัวดึงดูดได้ดีทีเดียวเพราะอะไร ในลำไส้เราเนี่ย เรากินอะไรเข้าไปอ่ะน้องแบงค์ลองนึกภาพดูก็ไปกอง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 อยู่ถูกไหมแล้วสิ่งที่ปัญหาคือมันจะส่งแก๊สพิษออกมา ซึ่งไม่ดีและดูดซึมเข้าร่างกาย แต่ตัว SLM เนี่ยจะไปช่วยมันมีจุลินทรีย์นะครับไม่ว่าพรีไบโอติกกับโปรไบโอติกเนี่ยมันจะสมดุลกัน ช่วยลดตรงนี้เรื่องแก๊สพิษเพราะฉะนั้นนี่คือตดเราถึงจะไม่เหม็นนั่นเองวีมิลก็คือตัวธัญพืชนะครับแล้วก็มีน้ำมันรำข้าวนะครับ เอาละเรามีระบบอันนี้สำคัญครับ
อือฮึ
หลายครั้งเนี่ยคนไม่เข้าใจว่าทำธุรกิจเครือข่ายทำไมต้องมีระบบนะครับ เพราะธุรกิจเครือข่ายอ่ะเราเข้ามาทำอ่ะเราไม่ต้องการให้คนอื่นมาปลักกับเรา ถ้าเขามาปลักกับเรามาเชื่อมกับเรา เราไปไหนไม่ได้ เรากลายเป็นสาเหตุของรายได้ วันหนึ่งที่เราไม่อยู่เครือข่ายก็ตายไปด้วย แต่ถ้าเขาปลักที่ระบบ ต่อให้เราหยุดทำแล้วเราเหนื่อยเมื่อยล้า คนเขายังเดินงานต่อได้เพราะเขามีระบบนะครับ ระบบเริ่มต้นจากไหน การชวนคนมาบ้านนี่เราเรียกว่า house meeting นะครับ มันเป็นกันเอง อยู่ๆตอนนี้จะเป็นที่ประชุมเลยถูกไหมมานั่งรู้จักกันอย่างนี้ก่อนนะเหมือนพี่รู้จักน้องแบงค์เนี่ยโอเคก็รู้จักกันแล้ว
ใช่
หลังจากนั้นชวนไปต่อตัวที่ TG Business Opportunity
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่ไปที่นั่น คราวนี้พอมันเป็นพวกกันแล้วเนี่ยมันก็ผ่อนคลายแล้วพอไปถูกไหมครับแต่ถ้าเราไปชวนไปสำนักงานใหญ่เลย ไปเข้า OPP เลยคนจะนั่งกอดอก
งง
เมื่อไหร่มันจะจบสักทีอะไรประมาณนี้ถูกไหมบาง
ค่ะค่ะ
คน แต่ถ้า House Meeting มันมีสายสัมพันธ์ นั่งกงนั่งกินพูดคุยนู่นนี่นั่น
ใช่
มันกลายเป็นพวกเดียวกันไปแล้วนะครับ
ใช่
ที่ 3 คืองาน BSD เราเพิ่งจัดจบไป BSD คือ Business Success Day เป็นงานทุกงานคือกระบวนการใส่คนลงไป แล้วเขาจะเกิดวิธีคิดใหม่
ค่ะ
ในงาน BSD สมมุติต่อไปเนี่ยนี้เนี่ยก้าวสู่ตำแหน่งไดมอนด์เป็นมนุษย์เงินแสนหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะเป็น main speaker ของงานนั้นๆ งวดที่ผ่านมาเนี่ยเราเปิดได้ตอนนั้น 2 เดือนมี diamond ขึ้นมามีรายได้ 600,000 ไปแล้ว
ค่ะ
ชื่อคุณหนูนามาจากแฮปปี้
โอ้สุดยอด
ได้ 600,000 กว่าบาท มี downline ได้ 300,000 200,000 นี่
โอ้เยี่ยม
เต็มเลย เขาเป็น guest speaker ในงานก็คือเป็นแขกปราศรัยรับเชิญ
โอเค
เวลาจะเต็มๆเขาก็ถ่ายทอดเรื่องราวของเขา ถามว่าเราในฐานะคนนั่งฟังเราอยากขึ้นไปแบบนั้นไหมเราอยากทำให้คนเนี่ยอยากจะไปอยู่จุดนั้น และเขาก็จะได้พูดเรื่องราวของตัวเองออกมา อันนี้งาน BSD และ 25 26 ที่ถึงนี้คืองานแคมป์ งานแคมป์คือมันเหมือนกับปฐมนิเทศเนาะ
ค่ะ
คนใหม่ๆที่เข้ามาจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในงานแคมป์นะครับ ทั้งสินค้าทั้งผ่าแผนการตลาดด้วยทั้งระบบ Training ต่างๆ จะพูดในงานแคมป์และมีเรื่องวิธีคิดและวิธีการ คราวนี้งานต่อมาคือ Autogenic Training Camp อันนี้แหละคือจิตใต้สำนึก
อือฮึ
เรามีรองรับไว้ เพราะอะไร เราจะอยู่ร่วมกันเป็นองค์กรที่เป็นปึกแผ่นได้ มันต้องมีสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นใครที่จะเป็น Diamond ก็จะมีเรื่องของ Diamond Forum Camp เช่นเขาเป็น Ruby แล้วอยากเป็น Diamond ทำยังไง เราก็จัดแคมป์ คนที่เป็น Ruby เพื่อก้าวสู่ Diamond นั่นเอง เพราะนี่คือการเหวี่ยงคนคำว่าระบบคือ เหวี่ยงคนไปแต่ละ งาน ให้เขาพัฒนาให้เขาได้คิดด้วยตัวของเขาเองเนาะเอาล่ะคราวนี้มาดูเรื่องแผนการตลาดมี 9 ช่องทาง ช่องทางแรกจากการทำกำไรขายปลีกนะครับ 10-50% ช่องทางที่ 2 จากโบนัส MVP ช่องทางที่ 3 ค่าแนะนำ 70% ช่องทางที่ 4 ค่าบริหารทีม 50% ช่องทางที่ 5 Matching 50% ช่องทางที่ 6 Uni Level 100% ช่องทางที่ 7 กองทุนสวัสดิการ 1% 8 กองทุนพิเศษ 1% แล้วก็สุดท้ายคือโบนัส Success One Time Bonus ก็คือจ่ายให้ 200,000 บาทถึง 1 ล้านบาทนะครับ ใครที่เป็นตำแหน่ง Double Diamond ขึ้นไปก็จะได้ 200,000 บาทนะ มาดูแต่ละข้อครับ ในธุรกิจเราเลือกแพ็กเกจ เมื่อกี้ถามว่าตำแหน่งไอ้ที่เรียกนี่คืออะไร
500
MB คือ Member สมัครฟรีนะครับ
Okay.
สมัครฟรีในธุรกิจเราสมัครฟรี แต่สิ่งที่คนสมัครฟรีจะได้รับอะไร ได้รับ point 1,000 point เรียกว่า MVP point
Wow.
MVP point เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ใช้ไปแลกซื้อสินค้า จากราคาสมาชิกซึ่งถูกแล้วได้ถูกไปอีก
Wow.
สมมติแบงค์เป็นคนใหม่ แบงค์อาจจะไม่อยากทำธุรกิจอะไรมากมายหรอก สมัครเข้ามาอย่างน้อยฉันได้ point ตัวนี้
อืม
มาซื้อกาแฟได้กินแบบhappy ไว้ ได้ test สินค้าในราคาที่ถูกนะครับ และข้อดีคืออะไร อย่างพี่นิเขาเนี่ยสมัครเข้ามาเขาได้1,000 point ใช้แลกซื้อหมดแล้ว แล้วมันจะได้อีกไหมอ่ะสำหรับคนที่ใช้หมดไปแล้ว ได้ ถ้าพี่นิสปอนเซอร์แบงค์ แบงค์ได้พัน point แต่พี่นิได้อีก500 อันนี้สุดยอดมากเนาะคือต้องบอกว่าเราให้ก่อนจริงๆในธุรกิจเราต้องการให้คนอื่นก่อน
ตลอดไปไหมคะ
ตลอดไปครับ forever
อืมคนแนะนำก็ได้500 500
ใช่ครับสปอนเซอร์ลูกใหม่ก็ได้ตลอดได้เพิ่ม
ตลอดไปเลยใช่ไหมคะ
สมมติว่านี่สปอนเซอร์ เก้มาได้แล้ว500สปอนเซอร์แบงก์อีกได้อีก500แล้วก็เก็บไว้ของเราได้เลย เห็นไหมครับ เอาไว้ใช้ได้เลยนะครับ มาที่ user นี่ก็คือการเริ่มต้นนะครับในการเป็นนักธุรกิจในเลเวลแรก เขาสามารถซื้อสินค้ามูลค่า 3,000 บาทประมาณ 500 PV สะสมก็ได้ สมมติแบงค์ไปเจอเพื่อน เฮ้ยแบงค์กูไม่มีตังค์กว่า 3,000 กูขอซื้อทีละพันได้ไหมได้ ครบ 500 PV เมื่อไหร่ เป็น user
เป็นเลยอัตโนมัติ
อัตโนมัติครับ มันจะ
เริ่มเก็บจากคะแนนตรงไหนฮะสมมติ
การซื้อสินค้าแต่ละครั้งมี PV อยู่ คนนั้นก็ไม่มีตังค์ใช่ไหมก็อาจจะซื้อน้ำมันรำข้าวกระปุกนึง ก็เก็บไปแหละ
สะสมไปเรื่อย
สะสมไปเรื่อยๆ
อ๋อเหรอ
500 เท่าไหร่
ไม่เอ่ยชื่อเนาะแบบบางบริษัท ไม่เก็บให้เลย
ไม่เก็บ
ต้องตำแหน่งสูงใช่ใช่
ต้องเป๊ะเลยต้องก้อนเลยทีเดียว เราไม่ เราช่วยเขา
สุดยอดเลยค่ะ
เราช่วย
ๆต้องซื้อตังค์ไปเก็บ
เพราะว่าเราช่วยรากหญ้าด้วย
ทุกคน
ไว้เลย
ใช่เราช่วยรากหญ้าถูก
ไงฮะ ค่ะอันนี้รากหญ้าจริงๆ
เรา
ช่วยจริง
ช่วยตั้งแต่ฐานแรกอะของคนอะ
ๆอืม
ให้เขาก้าวเข้ามาในธุรกิจเราแบบง่าย
คือสมัครฟรีปุ๊บเราซื้อสินค้ามันก็สะสม PV
ๆถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เมื่อ CV 10 PV ก็เก็บให้เลยอ๋อ
ถูกเก็บหมดเลยครับ เก็บหมดเลย 500 PV เมื่อไหร่คุณเป็นนักธุรกิจได้เลย นี่คือสิ่งที่เราให้จริงๆเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีใครบางคนเขาก็เริ่ม ขยับเขาอยากเป็น supervisor เดี๋ยวมันมีเหตุผลว่าแต่ละตำแหน่งมันมีข้อดียังไงนะครับ supervisor เขาซื้อ 1,000 PV เมื่อไหร่หรือตั้งแต่คนแรกเลยสะสมมาตั้งแต่ไม่รู้แหละกี่ดงกี่เดือนของเขาแตะที่ 1,000 ปุ๊บเขาเป็น supervisor สะสมได้ทุกมาทุกเลเวลเลยตลอดเลยฮะตลอดเลย
ตลอดไหมคะ ไม่จำเป็นจะต้อง2 เดือน
ไม่ no ตลอดเลย แล้วอ่ะพี่ลืมบอกวันนั้นที่พี่เขียนแผนอีกจุดหนึ่งนี่คือสิ่งที่ คือแผนของเราอ่ะคือแผนที่ให้จริง ปกติแล้วอ่ะเวลาเราเข้าไปทำธุรกิจพี่ถามนิว่า เวลาเป็นนักธุรกิจแล้วอ่ะต้องรักษายอดถูกไหม
ค่ะ
ของเราฟังดีๆนะ ฟรีรักษายอด2 เดือน
โอ้สุดยอดเลย
เท่ากับคนลากยะคือคนน่ะจะมีปัญหาเงินกูยังไม่ได้เลยอ่ะกูต้องมานั่งรักษายอดแล้วเหรอเขาก็ไม่ happy ถูกไหม เรามีโอกาสให้เขาสร้างธุรกิจอยู่2 เดือน
แต่ที่นี่รักษายอดไม่แพงค่ะ
มันตามตำแหน่งเลย
อ๋อเหรอจ๊ะ
ตามตำแหน่งเลยครับตำแหน่งสูงรักษายอดสูงสุดคนที่มีรายได้หลักล้านรักษายอดเท่าไหร่หรือปะ 2,400 คุณได้เป็นล้านเลยคุณรักษายอดแค่ 2,400 คุณได้เป็นล้านแล้วอะ
โอ้ ถูกจังเลย
ได้เป็นแสนแล้วอะ
อย่างตำแหน่ง3,000นี้รักษายอดประมาณเท่าไหร่
ประมาณเดี๋ยวจะมีอยู่
โอเคขอโทษ
ในสไลด์นี้มีป่ะเดี๋ยวดูเพราะว่าสไลด์นี้เพิ่งเปลี่ยนทำใหม่
จ้ะ
เราจะนับเป็น manager นะครับ 3,000 PV สูงสุดคือ Director คือ 5,000 PV ที่ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง เก็บสะสมมาได้ ตลอดเลยนะเอาล่ะเพราะฉะนั้นจะมีใครบางคนเลือกแพ็กเกจนี้เลยเดี๋ยวไม่มีเหตุผลว่าทำไมเขามองไปที่ตรงนี้เลยก็แล้วแต่เขาแต่มันมีข้อดีนะครับลองดูนะ
Okay.
สินค้านะครับอันนี้คือข้อแรกกำไรขายปลีกเราตั้งราคาสินค้ากับคะแนนเท่ากันทั้งหมดเลย เพื่อสะดวกในการเปลี่ยนโยกย้ายนู่นนี่นั่นเปลี่ยนสลับกันได้หมดเลยนะครับ โบนัสมาดูโบนัส MVP สมัครรับฟรี 1,000 คะแนน เอาไปใช้ซื้อสินค้าใน MVP Set เช่น กาแฟแก้กรดไหลย้อน ราคาสมาชิกอยู่ที่ 250 บาท ดึงมาใช้ 100 คะแนน บวกเงินไปอีก 150 ได้กาแฟราคา 250 ไปกิน แต่ถ้าไม่มี point นี้เขาจะต้องซื้อ 250 นั่นทุกคนก็ happy แล้วซื้อถูกลงถูกไหมครับ โกโก้เช่นเดียวกันนะครับจาก
เอาไปทำตลาดก็ง่ายด้วย
208 ใช่ มันเปิดใจคนได้ง่ายครับ และกาแฟก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อย
โก
วันนี้มีนักข่าวช่อง 3มา
อืม
ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วใบขวัญแหละพามา กินกาแฟเขา happy มากเลยนะครับ ก็ใช้แค่ 180 บาท เขาก็ซื้อโกโก้ได้ ยาสีฟันเช่นเดียวกันครับ ปกติ 199 เอามาเอาแค่ 50 ก็ขายได้ซื้อได้แค่ 149 บาทนะครับ โอเค ค่าแนะนำเอาล่ะ ตรงนี้การเลือกแพ็กเกจมีผล ปกติค่าแนะนำเนี่ย มันได้ไม่เยอะชั้นขนาดนี้เนาะ อันนี้เราได้ถึง 5 ชั้นด้วยกันนะครับ ถ้าเขาเป็น member ไม่ได้อยู่แล้ว เป็นแค่สมัครฟรี ทำตรงนี้ไม่ได้ จะเริ่มได้ตั้งแต่ user ครับ user เนี่ย สมมุติน้องแบงค์เป็น user ไปแนะนำมาแนะนำพี่ น้องแบงค์จะได้จากพี่เนี่ย 40% น้องแบงค์พี่ไปแนะนำพี่นิ น้องแบงค์จะได้จากพี่นิ 10% 2 gen 2 ชั้น แต่ถ้าน้องแบงค์เป็น supervisor จะได้ 3 ชั้น นี่คือเหตุผลว่าทำไมคนถึงเลือกแพ็กเกจ Director นั่นเองนะครับ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้รีบเนาะค่อยๆไต่แล้วแต่เขา เราไม่มีการบังคับกันนะครับ ต่อมาครับ ค่าบริหารทีมก็คือทีมอ่อนทีมแข็งนั่นเองนะครับ ในธุรกิจของเราเนี่ยเราคิดจากคะแนนทีมอ่อน ฝั่งไหนที่เป็นคะแนนทีมอ่อนนะครับ เราจะให้ 50% ไม่ว่าใครหามาก็ตาม ในองค์กรนั้นเรามองภาพออกอยู่แล้วแหละ ลงไปซ้ายขวาเนี่ย มีการสปอนเซอร์ลงมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เราก็จะได้ 50% คราวนี้ถ้าเราเป็น user member ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เพราะ member สร้างธุรกิจไม่ได้ เราจะเก็บคะแนนทีมอ่อนได้วันละ 2,000 บาท ต่อให้มีคะแนนมากมาเท่าไหร่ก็ตาม จะ maximum ได้แค่วันละ 2,000 บาท หรือเดือนละ 60,000 บาทนะครับ ถ้าเราเป็น supervisor เราจะสามารถเก็บรายได้วันละ 10,000 บาท หรือเดือนละ 300,000 บาท ถ้าเราเป็น manager เราจะเก็บรายได้วันละ 40,000 บาท หรือเดือนละ 1,200,000 บาท แต่ถ้าเราเป็น director เราจะเก็บคะแนนเก็บรายได้ได้เดือนวันละ 100,000 บาท เดือนละ 3 ล้านบาท คือสูงสุดเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ เอาล่ะ matching คำว่า matching คือลูกหลานเหลนโหลน รวยแล้วกันไม่เอาลื้อนะรวย5ชั้น เราลองมองดูว่าถ้าลูกหลานเหลนโหลนเราเนี่ยได้รายได้ข้อเมื่อกี้เนี่ยเท่าไหร่ก็ตามเราจะได้ 50% ทั้งหมดทั้งทุกเจนคือ50แต่จะแบ่งเจนละ10ทุกเจนเท่ากันทั้งหมดทำไมมีเหตุผลนี้เพราะว่า เราจะได้ไปช่วยได้ทุกชั้น ถ้าเอาไปให้ชั้น1เยอะชั้น2น้อยลงชั้น3น้อยลงชั้น10น้อยลงจะไม่มีใครไปช่วยชั้นล่างๆคนจะเกี่ยงกันไปช่วยเพราะฉะนั้น
ได้เท่ากัน
ง่ายที่สุดเท่ากันเลยจะได้ไปช่วยทุกคน ไปตรงไหนก็ได้เท่ากัน ชั้น5เราอยู่ที่นครปฐมไปก็ได้ 10% แต่ถ้าชั้น5อยู่นครปฐมได้ 2% ใครจะไป ค่าน้ำมันยังไม่คุ้มเขาก็คิดกันอย่างนี้เราก็เลยจัดให้เลยครับทุกชั้นเท่ากันทั้งหมดเลยข้อนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะพี่แต่เป็นมนุษย์เงินล้านอะ จาก M-Star เพราะว่า matching นี่แหละ
อืม
matching นี่แหละนะฮะ อยู่ในเลเวล เมื่อกี้คนที่มาซื้อสินค้ากาแฟโกโก้ยาสีฟันมันมีคะแนนด้วย นอกเหนือจากให้ point และดันมีคะแนนส่งมาคำนวณให้ที่นี่ด้วย นะครับทุกๆการซื้อจะของสินค้า MVP point จะได้ 5% จากตัว PV เนาะเนี่ยจะเกิดขึ้นจะเกิดการสะสมน้องแบงค์ลองนึกภาพ
ได้จากยูนี้ด้วย
ได้จากอยู่นี้ด้วย น้องแบงค์ลองนึกภาพถ้าเรามีองค์กรบริโภคสินค้าเยอะเท่าไหร่ก็ตามได้จากการรักษายอดของเขาด้วย นั่นหมายความว่าเวลาสร้างองค์กรไปเนี่ยเวลานานๆเข้าไปเนี่ย การสปอนเซอร์เราจะน้อยลง เราก็จะเริ่มไปดูบริหารทีมและ
ใช่เราเป็นผู้นำ
เราไม่คงไม่ได้วิ่งไปสปอนเซอร์อีกแต่ นี่คือรายได้ที่จะประคับประคองเรา เพราะเวลาองค์กรเราเยอะๆเนี่ย ตรงนี้รายได้มหาศาล เดี๋ยวเยอะขนาดไหนเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่า ทำไมพี่ถึงบอกว่าไอ้รายได้ตรงนี้มันเยอะจริงๆนะครับ และกองทุนสวัสดิการ 1% เราให้จากนักธุรกิจระดับล่างนี่แหละไม่ต้องจะเป็นต้องขึ้นตำแหน่งสูงๆแล้วถึงจะมาให้ไม่ใช่ ระดับล่างนี่เราก็ให้แล้วนะครับแล้วก็กองทุนพิเศษเนี่ยเช่นเดียวกันอาจจะเป็นเรื่องของออเซลหรือรถช่วงนั้นแบบโอเค เรามีกำไร ของบริษัทมาขนาดนี้โอเคทำโปรโมชั่นลงไปเลย ได้รถไหมหรือจะเป็นเงินอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ one time bonus ก็คือการจ่ายถ้าเขาเป็นตั้งแต่ระดับ Double Diamond ขึ้นไปเขาจะได้รับ 200,000 บาท แต่ถ้าไต่ไปเลยนะถึง Royal Crown Diamond เขาจะได้รับ1 ล้านบาทนะครับ